หมูสามตัวหนังสือเด็กสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาให้ดูเนอะการ์ดกล่องตัวนี้แม่ๆถามกันมาเยอะมากเลย เพราะว่าซื้อมาแล้วว่าสามารถใช้กับปากกาพูดได้ได้หรือเปล่านะคะการ์ดกล่องตัวนี้เนอะทั้งกล่องเลยนะคะ5หมวดนะคะ320 บาทราคาดีมากๆขายไปเยอะมากนะคะ เพราะว่าแม่ๆต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ช่วยกันบอกต่อ ซื้อกันทุกคลับเลยนะคะ แม่ๆมีเพื่อนมีญาติมีน้องอะไรเงี้ยซื้อกันเยอะเดี๋ยววันนี้ปุ้ยมารีวิวเป็นหมวดไหนดีหมวดสัตว์กันแล้วกันนะคะ
แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ให้ดูนะคะเป็นหมวดสัตว์แบบนี้เนอะอันดับหนึ่งนะคะ เราเปิดปากกาพูดได้ก่อนนะคะ โดยการกดค้างนะคะ
สวัสดีค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ
ยินดีต้อนรับสู่ Talking Pen ค่ะ
เราจะมากดตรงนี้ค่ะ
Let's start.
Let's start นะคะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะจิ้มนะคะ
Cat.
ง่ายมากเลยเดี๋ยวปุ้ยปรับเสียงนะคะ ได้ทุกตัวเลยอย่างนี้นะคะ
Cat.
เขาจะอ่านก่อนนะคะ อ่านก่อนนะคะ
Chick. Cow.
ข้อดีคือยังไงรู้ไหมคุณแม่ ก่อนที่น้องจะได้ยินเสียงสัตว์ใช่ไหมคะ น้องจะต้องรู้ก่อนว่า
Dog.
สัตว์ตัวนี้เรียกว่าอะไรนะคะ เห็นไหมคะ พอเกิดจิ้มนะคะ
Donkey.
รู้ว่าเรียกว่าอะไร เช่น
Duck.
duck นะคะ ถึงได้ยินเสียงสัตว์นะคะ เขาก็จะจำอัตโนมัติเลยค่ะ ว่าสัตว์ตัวนี้เรียกว่าอะไรหรือคำศัพท์นี้คืออะไรนะคะ
Duckling. Goat.
ใช้ได้ทุกหมวดทุกหมู่นะคะ
Goose.
แบบนี้ค่ะ ข้างหลังก็จิ้มได้เหมือนกันนะคะ
Hen. A. Hen. A. แม่ไก่
น่ารักมากๆเลยค่ะ วันนี้รีวิวให้ดูแบบนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ